เป็นถุง คอยรับบาตรนะครับจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับหากว่าบาตรเต็ม กับกำหนดการวันนี้ถวายภัตตาหารเช้านะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ทางญาติธรรมเราได้รับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วในเวลาประมาณเก้านาฬิกานะครับก็จะมีเป็นญาติธรรมที่มีความเลื่อมใส ในบวรพระพุทธศาสนานะครับ มีความเลื่อมใสในองค์หลวงปู่บุญเพ็งขันติโก ก็ได้ ถวายปัจจัย จำนวนมาก นะครับพุทธสถานแห่งใหม่ นะครับของจังหวัดสกลนคร ตัวนั้นก็เป็นจุดนะครับ พุทธสถานอีก จุดใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับหลายท่านที่มาร่วมบุญวันนี้บรรยากาศด้านบน พระครูสัตยาภิวัฒน์ วัดป่าหนองนกกด ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสกลนครการประเรียนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอกราบนิมนต์เด้อพระเถระและนุเถระนะครับทุกรูปพระสงฆ์องค์เณร ทุกรูปนะครับบนศาลา พระสงฆ์องค์ใหญ่ก็จะเข้ามานะครับนั่งฉันพระอาหารเช้าทางญาติธรรมก็รับประทานอาหารเช้าไปพร้อมกัน นะครับเพื่อ ที่ได้มาร่วมบุญใจนะครับได้เห็นการ ยกยอดฉัตรนะครับซึ่ง จะหาดูนี้ หากท่านใดที่อยากจะนะครับร่วมทำบุญเป็นปัจจัยถวายนะครับต่อยอดองค์เจดีย์วัดภูล้อมข้าวนะครับแห่งนี้ก็ให้เตรียมปัจจัยไว้เด้อญาติธรรมเรานะครับ ทางเจ้าหน้าที่นะครับทางสังกะรีบาทให้กับทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ วันนี้ก็จะมีนะครับทางหลวงตาอินตอง สุภาวโรนะครับวัดวีรธรรมบ้านอุ่มเมานะครับหรือว่าทางพระครูวีรธรรมกุลนะครับ หรือก็ได้องค์หลวงปู่รับเมตตาก็ได้มาร่วมบุญด้วยนะครับ ทางหลวงตาแหวนทยานุโกนะครับ วัดป่าหนองนกกด วัดดอยเทพนรมิตซึ่งติดกับวัด ภูลข้าวแห่งนี้นะครับองค์หลวงปู่สนใจก็ความเมตตาได้มาร่วมบุญนะครับ แล้วก็มีนะครับทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับทางหลวงพ่อชาวรัตน์ กัมมสุโธ วัดท่าวังหินนะครับหรือว่าทางพระครู สุทธิธรรมสังวรนะครับ อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร พระครูบดีกาบุญเลิศปริปุณโญเจ้าคณะอำเภอพังโคน วัดศรีจำปาชนบทเจ้าคณะตำบลพังโคนม่วงไข่ ธรรมยุทธ เจ้าคณะอำเภออากาศอำนวยนะครับตลอดจนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับที่ผมไม่ได้เอ่ยนาม ได้มาร่วมบุญนะครับเป็นคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ญาติธรรมที่ได้ทำโรงทานมานะครับเป็นร้อยโรงทานนะครับเท่าที่ผมสังเกตทั้งอาหารการกินทั้ง กับอาหารนะครับที่จะ นำขึ้นมาถวายช่วยด้วยเลยนะครับช่วยช่วยกันนะครับในส่วนของการ รับสิ่งของที่กรณีบาทเต็มนะครับได้มีถุงมีถาด ครับหลังจากที่ทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับได้ออกบิณฑบาตโปรดญาติธรรมแล้ว ก็จะกลับมาแล้วก็ฉันภัตตาหารเช้านะครับ ที่ทางวัดได้จัดนะครับ เจ้าหน้าที่ในการจัดเตรียมไว้นะครับ ดูแล นะครับ ช่วยกันเด้อ วันนี้ นะครับเป็นโอกาสอันดีที่ทางญาติธรรมได้มีโอกาส ได้พบพระสงฆ์ คณะใหญ่โบใหญ่ ในทาน การให้สิ่งของ
อนุโมทนาแล้วมีความสุขความสุขความเจริญต่อไป ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังตุหัง ขิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปนาลโสยถามณิโชติลโสยถา อภิติโย วิวัสสันตุสัพพะโล โค วินา จตุมาเตภวัตวันตระ โย สุขีทีขายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏฐานติอายุวันโน สุขัง อา ลังสัพพพุทธานุภาเว นัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัต
นัง
ตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธรรม ขันธานุภาเวนะปิตกะ ตยานุภาเวนะสินาสาวกานุภาเวนะ
เบเต
โรคาสัพเพเตพยาสัพเพเต อันตรายาสัพเพเต อุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิตาสัพเพ เต อวมังคลาวินาศ
สัน
ตุอายุวัฏฐโกธนวัฏฐโกสิริวัฏฐโก ยส
วัฏ
ฐโกภลวัฏฐโกวันนวัฏฐโก สุขวัฏฐโกโห ตุสัพพทาทุกขโรคภยาเวลา
โส กา
สันตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปินาสันตุจเตสัสสังสยสิทธิทานังลาภังสุขีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังโหติจยสวาสตวะสาจะอายุจะสิวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเว นัสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสดาโสติภ วันตุเต
นิมนต์ก็ได้นิมนต์ ไปตัวเด้อ จับด้วยกันเด้อจับด้วยกันส่งแรงอธิษฐาน